ตัวนี้จะเป็นการสาธิตนะการ ทดลอง ความหนืดของของไหล นะเพื่อหาสัมประสิทธิ์ความหนืดของของไหล เราจะมี ลูกเหล็กนะ ในการทดลองจริงๆจะมีลูกเหล็กอยู่ให้อยู่4ขนาด นะ ในแต่ละขนาดเราต้องวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกเหล็ก ด้วย ไมโครมิเตอร์นะเราค่อยๆวัดดูนะครับ เราก็หย่อนลูกเหล็กนะลงไปนะในของไหล นะซึ่ง ตัวนี้ นะครับ นี่น่าจะตั้งตรงแล้วนะให้ตั้งตรงในแนวดิ่ง นะในท่อตัวนี้ถ้าหย่อนลูกเหล็กลงไป ให้ทดสอบว่า ลูกเหล็กเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ไหม นะเราจะสนใจตรงที่ความเร็วคงที่เนื่องจากว่า ตรงที่ความเร็วคงที่นี้แรงลัพธ์เป็นศูนย์จะมีแรงเนื่องจากน้ำหนักของลูกเหล็กคือ mg ตกลงไปเท่ากับแรงหนืดของของไหลก็คือ FD ทิศทางสวนขึ้นแล้วก็แรงลอยตัวทิศทางสวนขึ้นนะเราจะได้สมการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็จะมีสมการที่เกี่ยวข้องกับความเร็วนะกับเวลา นะ เวลาที่ลูกเหล็กเคลื่อนที่ในบริเวณที่มีความเร็วคงที่ ถ้าการเวลาทดสอบว่าเราจะต้องใช้ระยะไหนที่เหมาะสมเป็นระยะที่มีความเร็วคงที่และเป็นความเร็วปลายของลูกเหล็กนะ ให้ใช้ลูกเหล็กที่มีขนาดโตนะเพื่อทดสอบ ว่าช่วงไหนคือช่วงที่เหมาะสมซึ่งส่วนใหญ่ก็เขาก็พยายามจะทำให้ดูในช่วงที่กว้างๆไว้นะอาจจะเป็นช่วงระยะแถวนี้นะครับ A B อะไรประมาณนี้ ลองใช้ลูกใหญ่หย่อนลงดูนะครับ มันก็จากท่อความยาวของท่อที่มี ก็จะเห็นว่ามันดูยากอยู่เหมือนกันนะ มันก็เลยให้ใช้ช่วง ล่างสุดเลยนะเป็นช่วงที่มัน ความเร็วคงที่นะครับ เราใช้นาฬิกาจับเวลานะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ต้องออกแบบนะ ที่ขนาดต่างๆกัน ขนาดใหญ่สุดก่อนนะให้หมายเลขหนึ่งก็คือใหญ่ หมายเลขหนึ่งก็คือเล็กเล็กสุด หมายเลขสองก็คือใหญ่สุด นะ หมายเลขสาม เดี๋ยวจด Data ไว้นะ หมายเลขสามก็คือ หมายเลขสองไม่ใช่ใหญ่สุดหมายเลขสองก็คือใหญ่ขึ้นนะ หมายเลข3ก็คือ เกือบโตหมายเลข4ก็คือใหญ่สุด นะ ผมจะเก็บ Data แบบนี้นะครับ ผมจะเอาหมายเลข4ก่อน นะหมายเลข4ผมก็จะจับเวลาว่า ได้เวลาเท่าไหร่จริงๆเราทดลองหลายๆครั้งนะ จับเวลาแต่ระยะเราต้องวัดระยะก่อน นะระยะที่ใช้ อันนี้ผมจะใช้เป็น ระยะ2ตำแหน่ง อาจจะเอาตรงแถวนี้แหละที่เขาใช้กันอยู่นี่ อันนี้คือเป็นตำแหน่ง A เป็น ตำแหน่ง B ก็แถวเนี้ย ไปกี่เซนนะครับใช้บรรทัดวัดดู นี่ประมาณ ก็ไม่เชิงประมาณนะต้องเอาแบบ เริ่มจะเกิดขึ้นเยอะถ้าเราประมาณมากนะ ก็ที่ระยะประมาณ47นะผมใช้สัก47 เซนนะฮะ47 เซน ใช้ S เท่ากับ47 เซน S เท่ากับ47 เซนติเมตร โอเค เมื่อได้ระยะแล้ว เดี๋ยว เราต้องเวลาทดลองเราก็ต้องดูละเอียด นะ เพราะเราต้องเห็นระยะที่มันตกลงพอดีนะครับ ในการจับเวลาสตาร์ทแล้วก็ stop แล้วก็ reset ลองดู แล้วก็หย่อนลูกเหล็กหลายๆครั้ง ถ้าเอาทีละลูกก็แล้วกัน นะ จะทันหรือเปล่า ครั้งแรกได้81 วินาที error เยอะอยู่นะครับสายตานะฮะ อันที่สองก็68เห็นว่า error เยอะนะครับ ตาตอนสตาร์ทกับตอน stop เนี่ย error เยอะมาก นะ นี่ error เยอะเกินไปไม่เอา ไม่เอาตัวเลขนี้84 84 75อันนี้สายตาพวกเราถ้าพวกเรามาทดลองจริงๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สายตาของ ผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแตกต่างกันอยู่ นะการตัดสินใจอันนี้ต่อไป78นะ ผมได้81 68 84 75 78นะ ผมลองเอาอีกสักตัวหนึ่ง กำลังอัดอยู่
ที่ผมมีข้อมูลอยู่นะ
เดี๋ยวผมทดลอง นี่ครับ
ทดลองชุดทดลอง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ สายตาไม่ดี ได้84
ต้องเอามาจากไหน
84อีกรอบนะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ โอเคงั้น ไอตัว ที่มีขนาดกลางลงมา ก็คือขนาด ไอตัว ต้องไปวัดนะขนาดตัวนี้ เนาะ จะดูว่ามันจะเร็วแค่ไหน ช้ากว่านะครับ ที่3นี้ช้ากว่า เป็น 1.04 นะวินาที ลองดูอีกนะครับ 1.03 เห็นว่าจะแม่นสายตาก็จะแม่นต่างกันเมื่อเทียบกับลูกใหญ่ อันนี้ 1.12 ลองดูอีก 1.09 นะ โอ้ยเอามา <laughs> ลืมกด เพลินไปหน่อย อันนี้ 1.09 แม่นมาก นะ แม่นของตัวเองนะครับแม่นของใครของมัน นี่ก็ 1.09 โอ้ เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบ ดูสิ ก็ 1.09 โอเค วันนี้ขนาดเล็กลงมา เล็กลงมา ให้เป็น t ให้เป็นเลข4เลข3เลข2นะ t เท่ากับ 1.28 1.37 1.44 1.59 ความแม่น 1.57 เดี๋ยวไปอีกดู ตัวเลขไหนที่มันแตกต่างจากเพื่อนมากๆเราก็ไม่ต้องเอาข้อมูลนั้น 1.62 1.38 จะ 1.57เอาแค่นี้แหละอันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กมากๆ 3ตัวเล็กมากๆ t เท่ากับ3 วินาที เล็กมาก โอ้ ลืมกด เพลินไปหน่อย 2.91 เวลาทดลองต้องดูดีๆนะเราไปโยนลูกไหนลง 2.97 ใกล้ๆกันอยู่ 2.65 อันนี้กดช้าไปหน่อย กดช้าไป บางครั้งขึ้นอยู่กับสตาร์ทของเรา 2.68 อีก 2.97 อีกสักอันสิ อันนี้กดช้านิดหนึ่ง ไม่กดช้านี่ไม่ได้ 2.75 อีกรอบหนึ่ง ทดสอบอีกรอบหนึ่ง 2.68 อันนี้ผิดพลาดเพราะว่าเราเพลิน เราดูแล้วเพลินตาก็เลยกดช้าไป เดี๋ยวเราเอาตัวลูกใหญ่ใหม่อีกสักข้อมูลหนึ่ง 1.03 เลยเยอะ 81 81 84จะเดาได้ จะเดาต้องประมาณการ 87 นี่ผมเก็บข้อมูลเพิ่มเนื่องจากว่า อาจจะได้ รู้ว่าจะต้องเอาข้อมูลไหนเพราะเรามีให้เรากรอกข้อมูล 4-5 ตัวนี่แหละนะ 4-5 ชุดนะเราก็ต้องเลือกเอาจะเอาชุดไหน ที่มันใกล้เคียงกัน 71นะพอแค่นี้นี่คือข้อมูลที่เราใช้แล้วเราก็ เก็บข้อมูลตัวนี้ ไปเพื่อพอดกราฟนะ แต่สิ่งอื่นที่เราจะต้องทำก็คือ หลังจากทดลองเสร็จเราก็ ใช้แม่เหล็กเนี้ยในการ เอาลูกเหล็กทั้งหมดออกมา เยอะเลยในนั้น หลายลูกเลย ควานหาให้หมด นี่ก็เป็นประโยชน์ของแม่เหล็ก ลูกเหล็กทุกอัน ดูดติดหมดเลย ออกมาเป็นขบวนเลย มาหมดลูกนะ เป็นกระจุกเลย เป็นกระจุก แล้วก็ เช็ดนะ ค่อยเอาออกนะตอนนี้คราวนี้ในการ วัดลูกเหล็ก เราใช้ไมโครมิเตอร์ นะในการวัด ตัว ไมโครมิเตอร์ ที่เราใช้ นะ จะเห็น ตัวนี้นะ ข้อมูลอาจจะ อยู่ใกล้ๆใกล้ๆก็ได้นะตรงนี้ ลูกเหล็กลูกแรก ตัวนี้ เห็นว่ามันอ่าน ไมโครมิเตอร์วัดนี้มันจะอ่านค่า ออกมาตรงกลางนะ ค่าตรงกลาง มันจะมีสเกลนะ0อย่างละขีดยาวอย่างละ1 1 2 1นะตรงเนี้ย นะ1 2 3 4 5 5.5 5.5ลูกใหญ่นะ ถ้าเป็นกลุ่มที่เคยทำการทดลองมาก่อนหน้านี้นะ ลูกใหญ่คือหมายเลข4นะ ได้ค่าของ D นะ diameter ของมัน ก็อ่านได้ 5.5 5 5.5 แต่ไม่ถึง 6 5.5 มิล 5.5 มิล ยังไม่ถึงจุด5เดี๋ยวนะอันนี้เป็น ใช่ 5.5 บวกกับส่วนที่เกินมามี45 ช่อง 46 47 ช่อง 47 จุด ดูจะขีดแถวนี้ 47 จุด 47.6 นะ บวกด้วย 47.6 47.6 ช่อง ไอ้พวกนี้ก็แบ่งเป็น100ก็คือเป็นมิลลิเมตร ดังนั้น ก็จะได้ 5.976 มิลลิเมตรนะความละเอียดของตัวนี้ก็คือ1ส่วนพัน มิลลิเมตรนะของไมโครมิเตอร์ตัวนี้ นะที่เราวัดได้ นะก็จะใช้ตัวเลขนี้เลยนะครับไม่ต้องวัดหลายรอบตัวนี้ <coughs> อันนี้หมายเลข ใหญ่ฮะตัวใหญ่ตัวรองลงมาคือหมายเลข3นะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของหมายเลข3คือขนาดรองลงมา ขนาดรองลงมาก็ เราอ่านค่าได้1 2นะ1 2 3 3มิลก็ 3.5 มิล เลข3คือ 3.5 มิลลิเมตรบวกกับส่วนที่เกินมากี่ช่อง มันจะมีเกินมานี่มัน45 44ช่อง44จุดอะไรก็ดูจะขีดข้างๆ 44.4 นะ 44.4 ช่องหารด้วย100หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะก็จะได้เป็น 3.944 มิลลิเมตรนี่คือตัวที่2ตัวที่3นะตัวที่2ก็เล็กกว่านี้นะ ตัวที่2ก็จะเป็น ลูกที่เล็กมากๆนะเดี๋ยว เลื่อนเข้าใกล้ๆก่อน มีประโยชน์ด้านไมโครมิเตอร์เนี่ย ใช้วัดไอ้พวกที่มีขนาดเล็กๆได้แต่ต้องเป็นแข็งๆหน่อยนะ ตัวนี้1 2 3 3มิลลิเมตร 3.0 บวกกับ มากี่ช่องก็มา15ช่อง15 16 16ช่องกว่าๆ16จุด จุดละจุด6 16.6 หาร100มิลลิเมตร เท่ากับ 3.166 มิลลิเมตร ตัวที่1ไอตัวที่1 ตัวนี้เล็กมากเล็กมากนะ มวลน้อย อุ้ย หลุดไปละ หายบ่อยตัวนี้ มันเล็กมาก หายลบหายลูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวหายหมดก่อน หายละ ตอนนี้อ่านค่าได้ 1.5 เพราะว่า 1 ช่อง อันนี้ก็ 1.5 บวกกับส่วนที่สเกล ไมโครมิเตอร์ที่เกินมา ก็ 1.5 เป็น 45 ช่อง 46 47 48 48 ช่อง 48 จุด เลขไหนที่มันตรงกัน 48.2 นะ 48.2 ช่องหารเลย100นะก็จะได้ 1.982 มิลลิเมตรนะอันนี้คือค่าที่เราได้ นะ โอเค อ่ะการทดลองตัวนี้ก็หมดแล้ว นะ เดี๋ยว จะให้ดูข้อมูลอีก รอบนะ เรากลับมาดูตัวนี้ ตัว Data ก็คือ D ตัวแรกนะเป็น 5.7976 อันที่ 2 3.944 หมายถึงอันตัวแรกคืออันนี้ขนาดใหญ่ขนาดรองลงมา 3.944 แล้วก็ขนาด รองสุดท้าย 3.166 แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น 1.982 ส่วน Data นะ Data ไอตัวที่ใหญ่นะ ตัวที่ค่อนข้างใหญ่ขนาดที่ใหญ่ ก็อยู่ในประมาณนี้นะ อยู่ในออเดอร์นี้ ในส่วนที่ ขนาดรองลงมานะ รองลงมาคือตัวนี้นะก็อยู่ในขนาดนี้ แล้วก็ ไอตัวสุดท้าย นะ ไอตัวกลางๆก็ได้ t เท่ากับเท่านี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ได้ t เลือกใช้เอา ให้เลือกเฉพาะตัวเลขที่มันอยู่ใกล้ๆกันเอามาใช้ประโยชน์นะอันไหนที่มันแตกต่างจากเพื่อนมากๆเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะ ส่วนระยะที่วัดก็คือ4เซนติเมตรที่ใช้ในการวัด โอเค ดูอีกรอบหนึ่งนะไอตัว D นะให้เรา หมุนดูนะหมุนดู ว่าค่าอะไรเป็นอะไร แล้วเราก็เขียนกราฟนะ ซึ่ง กราฟ ในการทดลองนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย ผมคงอธิบาย ในวิธีการ ตอนที่ brief lab แล้วนะครับตัวนี้ โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับ